ตอนนี้ครับมีเด็กกำลัง นั่งจ้องทีมโปโกโร่อยู่นะครับ เราจะไปสัมภาษณ์น้องกัน ไอครับ มานี่กัน วิ่งหนีทำไมอ่ะ
กลัว
แล้วเรามานั่งแอบดูอะไร
แอบดูพี่สัมภาษณ์ไง
นี่เหรอ
อันนี้อันนี้กระดาษอะไรอะ
กระดาษมาเล่น
วาดเล่นวาดรูปพวกพี่หน่อยได้ไหมวาดเลย
มาวาดพี่ไก่นะวาดพี่ไก่นะ เอาเริ่มมีหน้าแล้ว
วาดพี่นะวาดพี่นะ
ตัวเริ่มมา
นี่หนูวาดพี่หรือวาดตัวเองอะ วาดพี่เหรอวาดพี่เหรอ
เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
อ่ามาไหนไหนไหนมา
นี่ผลงานของน้องอะไรนะ นี่คือผมโอเค
อ่าอีกคนนึง
อ่านี่ครับผลงานของน้องอังเปานะครับโปโปโล นะฮะเครียดเลยนะครับผมเครียดเลยมีลายเซ็นด้วยนะครับอั่งเปา เดี๋ยวภาพนี้นะเอาไปจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ museum ที่ปารีสนะอาจจะไปตั้งข้างๆกับรูปโมนาลิซา
โอเค อ่ามาเลยซ่า
ใช่ใช่
ไปเดี๋ยวพี่พาไปเอาโปโกโร่
ไป
บายบายกล้องก่อน